แต่ว่าสร้างตัวน้อยๆนึง เออ <laughs> เออเชิญคือคักเออเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้ เป่าเป่า
ผู้ใด
เป่า
ฟังพอฟังได้ไหมครับถ้าพอฟังได้ก็ ยกมือยกไม้ให้หน่อยแล้วก็ส่งเสียงเกรียวกราวสักนิดพอเป็นกำลังใจให้พ่อลุงกับแม่ป้า
โอ้ เอาช่วงนี้เป็นช่วงให้พ่อลุงพักคอ แม่ป้าเว้าคนเดียวบ่ม่วนตัว เชิญแขกรับอันมีแขกรับเชิญค่าโต180,000พี่น้องอยากเห็นว่า ดีสมราคาเพิ่นอยู่ดอก180,000น่ะ เออ เบิ่งเอาโลดพี่น้อง ช่วงต่อไปนี้ภูมิใจ นะ เสนอหรือเชิญเพิ่นว่าเอาเชิญดีกว่าเนาะช่วงนี้เชิญ อีหยังอ่ะ ฮะ
บริตั้งชื่อไว้
<laughs> ตอนนี้พบกับแขกรับเชิญของเฮาเด้อพี่น้องเออ ชื่อว่า
รูปหล่อ
รูปหล่อพ่อเก๊กว่าซั่นว่า เฮาพบพ่อกัน อ้าวช่วงนี้ขอเสียงหน่อยแล้วไตเติ้ลเพลงหน่อยขึ้นเพลงจังหน่อยเนี่ยแม่เนาะเพลงว่าหั่นละเออ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเบิ่งเบิ่งเอา <laughs> พุกกับปุกนางโมลาบังหัน
เอาพอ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 
สมราคาบ่พี่น้อง180,000ว่าซั่นว่า สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่ป้า
เออ <laughs> ตกก็เสียงดีซะละ
เฮ้ย
<laughs> ตัวกินข้าวกับยังมื้อเช้าเนี่ย <laughs> ฮะ
บ่ทันกินอยู่
บ่ทันกิน
ครับ
เอออดมื้อกินมื้อติดตัวเนี่ย
อดมื้อกินมื้อ
ป้านี่ขนาดอดมื้อกินมื้อได้ซะโตได้กินซุมื้อเนี่ย
นี่ล่ะ คือมันถึงจ่อยขนาดนี้ไง
เออนี่จ้อยของโตเหรอทีเนี่ย
ใช่แล้ว
อันนี้บ้านแม่ป้าเพิ่นอ้วนเพิ่นเอิ้นว่าอวบระยะสุดท้ายเด้ล่ะ
อืม
เออเบิ่งเขาเปียงนั่น เอ๊ะไปซื้อเอาผ้าถุงซื้อร้านใดเนี่ย
เอ๊ะเขาว่าองุ่นร้านตัดผมชายเหมือนกันเขาตัดผ้าด้วยก็เลย
อ่า
พอฉากผ่านมาก็เลย หยุบขึ้นมาเคียนไว้
โอ้อันนี้สิเอามาตัดบ่
ครับเขาให้ปะล่ะ
เออมันสิเข้ารูปบ่ล่ะ
เขาให้ก็เอาอยู่
<laughs> โอ้ยเนาะพี่น้องเบิ่งเอาโลด เสียวผ้ามาตัดพะนาวาจ้าจังใดจัง
ผู้ใดน่ะ
ฮะ
ผู้ใด
เอาก็สิโตตัวนั่นดิ
โอ้ยมันคือทุเรศคักเถอะไม่ใช่
จังไหนยังว่าจะทุเรศจังซั่นก็เบิ่งก็
คือ
คือจังดูเบิ่งงามดีเด้อล่ะ
ตอนออกจากบ้านคือดูดีแท้เด็ดล่ะ
อะ
ใส่สูทผูกไททำไมมาถึงนี่มัน เอาสิ้นมาปะแบบนี้
มันบ่แม่นจังซั่นเด้คันเข้ามาในร้านแม่ป้าเนี่ยมันหักเป็นแนวใหม่ไปโลด ผ่านเขตมานี่เป็นแนวใหม่ไปโลด
เป็นจังได
ฮะ เอามันสิอยู่อีกมิติหนึ่ง เอออันนี้คือสิแม่นชุดนักธุรกิจสมัยก่อนเนาะแม่นบ่
ที่ เอายืนให้พี่น้องป้องปลายเบิ่งนำกัน
เออเบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออัน
รอปะครับ
ฮะ คือพระแท้ <laughs> เบิ่งไปเบิ่งมาคือพระแท้
เจริญพร
<laughs> เจริญพรเนี่ยเอาคือวางซั่น
ยกถ้ายกแบบนี้ตัวใครตัวมันนะครับนี่
เจ้มันเป็นจังได
มันเป็นโซซีโซซี
โซสิเอาคือจังหวัดนางกวักนี่น่ะ คันนางกวักมันสิมือลงหน่อยนึงติเอาลองเบิ่งใหม่กันน่ะ คันนางกวักเฮ็ดจังได คันโซซีเด่นเนี่ยโอ้โซซีนี่คือผู้ใดนั่นน่ะ
จักผู้ใด
เออเห็นแต่พุทธอภิวันเด้เขาเว้าอยู่นั่นน่ะ
พุทธอภิวัน
เออ โอ้โหว่าโซซีเนี่ยมันคือผู้ใดวะ
คือโซทิมบ่
<laughs> สิแมน
โซทิมนั่นแหละ
โซซีกับคือโซทิมนั่นละแต่ว่าอันโตนี่ที่ ไปจังไหนมาจังไหนเอา
มาจากข้างหลังมาข้างหน้า
มาแต่ทางหลังสิไปทางหน้าเออก็ว่าจังซั่นเออ
แมน เป็นจังไดครับ
อัน เอ้า เนาะจังไหนเนาะ <laughs> นุ่งดีๆได้ไหมเนาะ
ภาษีรุดบาทนี่ โอ้ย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 
โอ้ยนะ เขาเดี๋ยวเขาสิเห็นลิงละ
โอ้ยเห็นสร้างหน่อย
เออ แต่ว่าสร้างตัวน้อยๆนึง เออ
เอาสิซะเนาะ
<laughs> เออเจิญคือคักเออเนาะพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้องโอ้ เบาเบา
ผู้ใด ใครเอาเก้าอี้หนี
เบาถึงสร้างก็ได้พี่น้อง เก้าอี้ขาข่อยหักเลย โอ้ยเนาะขาเก้าอี้ข่อยหักพี่น้อง
หัวโขก
โอ้ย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 
โอ้ยมันจะคุ้มค่าตัวไหมเนี่ย
เอ อขวัญมาขวัญมาโอ้ยขวัญขี้ขาขี้ข่อยเอ้ยมาอยู่กับเนื้อกับตัวกูเด้อ
เดี๋ยว
โอ้ย อ่อนซ้อน
ใครเอาหนีเฮ้ย นี่แหละ
นั่งก็ให้มันระวังนะแม่เนาะหามันแทงไป ย่านเก้าอี้แทงเด้อ
แห้งกระสร้างมันเถอะ
ร้องเพลงเป็นบ่ล่ะ
เขาลองเป็นยูนล่ะแต่ว่าถูกขี้
เว้าเป็นบ่
เว่าก็เป็น
เจ้
แม่น
เว้าให้ฟังแหน่
เว้า
เอาซอยเบิ่งจักบาท
เอาซอยซอยพี่น้องฟังซอย
แต่ว่า
ว่าจังได
อัน ช่วงนี้น่ะเป็นช่วงที่รัฐบาลเพิ่น รัดกุมแท้เด้เว้านี่ห้ามเว้าอันลามกเด้
บ่เราลามก
แต่เออ
เว้าทะลึ่งซื่อๆนั่น
เอาเนาะ ทะลึ่งหลายก็บ่ได้เด้เอาทะลึ่งหน่อยๆเอาสิฟังสิฟังซอยว่าจังใดเอา
เป็นหยัง เอา อะไรเขาก็ห้ามใช่ไหม
ใช่มื้อห้ามไปเบิด ห้ามจนว่าฮอดมดกินเป็นเม่นถูกไหม
โอ้ยหมดบันไดเป็น เจ้าก็ไปซ่องเบิ่งเนาะ
เออ เอา
เอา สอยเนาะ
เออซอยซอยไปป้าฟังอย่างบาทนะ
อะไรก็ห้ามไปหมดนะอะไรก็ห้ามไปหมดรัฐบาลก็ห้ามโน่นห้ามนี่ที่จริงอยู่ใกล้กันไม่ได้ด้วยนี่
แม่นปะ
เพราะว่ามันจะเป็นโควิดระบาดใส่กัน
เออก็ยันโควิดอยู่
ต้องเอาสำลีมาจุกหูดังไว้
เอาสันเอา
โอ้ย หันให้อีกเพียงเอาซอยเนาะซอย
เอา ซอยฟังแนว
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
ฟังอยู่แล้ว
ซอยซอยพี่น้องฟังซอย
เออฟังอยู่ว่า
ซอยซอยซอยจังใดก็บ่ถึงไม้มันสั่น
เอา
ซอยเท่านี้แล้วไม่ใหญ่
ฮะ
ซอยเท่านี้ซอยบ่ถึงก็เอากลับบ้านตัวเนาะ
เอา โอ้ย
มันสูง
ก็ซอยให้มันเป็นเรื่องเป็นเล่าเนี่ยเนาะเห็นแต่หมอลำเพิ่นซอย
อันนี้ไม่ใช่หมอลำนี่
เตี้ย
แขกรับเชิญเกียรติมีศักดิ์ไหม
มอ เออ
มาถึงนี่แล้วเขาเชิญเข้ามาเนี่ยแต่งตัวหล่อๆเขาก็เอาแป้งมาป๋า
เตี้ย บ่แม่นเขาเอาแป้งไปทาแล้วเราหาเลขแม่นบ่
ยังว่าอยู่
10 นิ้ว
ยังรู้พลาด
นักปราชญ์
ยังรู้พัง
เออจังสันละแม่เนาะ
เอามา เอาแป้งมาทาเอาซองมาปิดแล้ว
โอ้ยเห็นรูปนี่แล้วคิดฮอดหลวงพ่ออันวัดวันน้ำร้อนเด้อวะ
เอาสิริมงคล ว่าเป็นท่านซึกแล้วติ <laughs> มีชีวิตรอดได้ถึง1,000 ปีจนปันนี้นะพี่น้อง
ฮอดพันปีบุญบ่100 ปีนึงมันก็สิ
อีอย่างนี้ อีอย่างนี้ คือคุ้มมุดคุ้มมุดคือเขียดตะบาด
โอ้ เออ
เฮ้ยเห็ดไปทัว
เอา
เอา
ว่างไหนต่อ อยากฟังเพลงจากเครื่องเพลงอีนะ
เอา
ร้องในดอกก็ได้ไป
ฮะ
ร้องเพลงในดอกก็ได้ไป
ในดอกว่าจังไหนลองจังไหน
เออ กับบ่มีดนตรีน่ะนะเขาเอิ้นร้องเพลงในดอก
เฮ้ย บ่ได้ตกลงกันไว้ได้หรอ ไม่ได้ตกลงกันไว้
แหล่ก็ได้เอาสมัครแหล่ก็ได้
แหล่ก็ไม่ได้ต้องมีค่าครู
เจ้พ่อลุงเอาคาคุ้มไหมเรา
เราตกลงกันว่าให้มาออกหน้ากล้องซื่อๆเนี่ย
แม่นบ่
แม่น
อยากฟังเสียงแหล่แม่ งางายกายเงยเงยเงยแหม่ จักบาทเนี่ยนะ
คือ เพลงแหล่วะที
อืม ด้นสดจากสามคำเนี่ยมันสิสมค่าจ้างบ่เถอะเด้นะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าผมนี่เป็นศิลปินพื้นบ้าน
เหรอ
ไม่ใช่ศิลปินพื้นบ้านจำเขามาอีกทีหนึ่ง
เออจำ
ใช่
อ๋อ
จำเขามาอีกทีหนึ่ง
เออ
เดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วก็จำกรเขามา
โอ้ไปจำก่อนของเขามาเป็นก่อนของผู้ใดล่ะ
คือ กรของพ่อหวังเตะ
โอ้พ่อหวังเตะ
รู้จักบ่
เตะเขาโกนนั่นจ้ะ
เตะไป
เอาของพ่อ
พ่อหวังเตะศิลปินแห่งชาตินะแม่
อ๋อคุณพ่อหวังเตะเอา
ครับ คือนี้ผมเป็นคนภาคกลางเนาะอยากให้มีศิลปะรู้จักศิลปะไว้
ขอโทษขออภัยเอา เนื้อ
จะขึ้นสักหนึ่งท่อนเป็นเพลงเรือแล้วกันครับพี่น้องครับ
เอาโอ้
นะ
เป็นเพลงเรือเอา
เดี๋ยวจะขึ้นเลยแล้วกองนำเลยนะครับกองนำก้นเลยนะครับ เพลงเรือนะครับ เดือน11น้ำนองเดือน12น้ำทรงกระผมก็เข็นเรือลง ที่หน้าท่า วันนี้ก็จะ มาร้องเพลงเรือให้เสียกันสักคนละเหงื่อ ได้ไหมล่ะเงาะน้อยหอยสังที่สร้างเธอมาเอาหอยสังหอยสัง
หอยสัง
สร้างเธอมาออกมาพบหน้า หน่อยเอ่ย
โอ
ให้
้ ฮ่า
เชียบ
เจ
เชียบ็
บ โอ
เป็น้จังไดบัดเนี่ย
น้อย
คือบอ
อันนี้นกน้อยหอยสังวะติ
นกน้อยหอยสังครับนี่คือนกน้อยหอยสัง
<laughs> พี่น้องนกน้อยหอยสังจังไดมาโตใหญ่แท้
ห้ย อุดมสมบูรณ์เนาะ
แม่นหอยอีหยังมาโตใหญ่เอากระดอกกระเดียโอ้ยผ่าพันกับบ่หุ่มพี่น้อง
หอยเจ้าพญาดินี่ไม่ใช่ธรรมดาดิ
ต่อล่ะเสียงมวนเด้
ม่วนคืออย่างนี้
เออเสียงยังไงจังค่อยมวนปานนั่น
ตอนนี้ยังไม่ม่วนเท่าไหร่
เด้อต่อ
ผมกลับไปอยู่กับเมียผมร้องม่วนกว่านี้
แม่นบ่
แม่นคนข้างบ้านมายืนยันแล้วหลายที
อันนี้โตมั่นใจว่าถ้าเมียโตเห็นโตอยู่ในสภาพนี้เป็นยังไง
โอ้ยหัวสิบแตกวะเนาะบัดนี้
พี่น้องพอออกจากบ้านมาปั่นปล่อยเอียนลงตมพี่น้อง
นี่ผมหนีเมียออกมาให้เมียไม่รู้เลยนี่
แม่นบ่
คลิปนี้ออกไปอย่าส่งให้เมียผมดูเด็ดขาดครับ
แม่นบ่
ครับ
ให้คนอื่นเบิ่งได้แม่นบ่
ได้อยู่แต่ห้ามให้เมียเห็น
โอ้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 ย
นกน้อยหอยสังเอ๊ะถ้าเกิดไม่เอานกน้อยไปเอาอะไร
ฮะ
ช้างน้อยหอยสังที่กูสั่ง ได้ปะล่ะ
โอ้คืออันนี้คือเดี๋ยวพี่น้องหยับจังหน่อยแล้วศิลป์เราแห้งอ่ะศิลปะเราแห้งตัว พุ่นน่ะพุ่นน่ะมันสิสวกหน้าสวกหลังหมดแล้วแล้วมึงน่ะนกสร้างน้อยหอยสังมาเนี่ย
โอ้ยม่วนอยู่ผู้เดียว
คุ้มค่าอยู่ดอกพี่น้องจ้างมา180,000
เอาขอเพลงสักเพลง
อ่ะ
หรือจะร้องหรือไม่ร้องดีนะ
เออรู้จักเพลงแน่จากเพลงแน่
เอาเพลงที่ผมเคยร้อง
อยากฟังเสียงนกน้อยหอยสัง
อ้าวนกน้อยก็หอยสัง
เออ
สร้างน้อยหอยสัง
เออเอา
วันนี้สร้างน้อยหอยสังก็จะมาร้องเพลงพี่สุชาติชวางกูล
แม่น
ชื่อเพลงว่า ดั่งเม็ดทราย
เออ เฮ็ดอีหยังก็ตรงข้ามกับตัวเจ้าของเนาะ
เม็ดทรายมันน้อย ผมมันใหญ่
ตัวนี้เม็ดใหญ่
ใหญ่แต่โต
เอาฟังเบิ่ง
ไหนแล้วเนื้ออยู่ใส่
ฮะ
เนื้อไหมอ๋อ
เอา ก็เลิกกินเนื้อมาแตะโดนแล้วตัวยังสิเอาเนื้ออยู่บ่
หากรัก เธอดังเช่นเม็ดทราย
เนาะ
มันใจไม่ไหว สายยามต้องสายลม
หามึง เสียงดีอะปะ
เดี๋ยวเอาใหม่ แม่ป่า แม่ป่าเป็นไง
เสียงก็ดีก็ได้
อยู่ดีก็แอวนี่แม่
เขาสะอ่อนซ้อนเสียง ก็สะอ่อนซ้อนเสียง
อ่ะ ขอใหม่อีกหนึ่งรอบนะครับ อย่าแอ อย่าแอดังมันตื่นลืมเนื้อ
เอาไปกันต่อไปกันต่อ ฟังนะคะจากช้างน้อยหอยสังนะคะเป็นชื่อเพลงดั่งเม็ดทรายของพี่สุชาติชวางกูลไม่อย่างล่ะ
ซ้อมลูกคอ
โอ้ลูกคอตินโอ้เนาะ ออกซีนพี่น้องออกซีนซี่นิ้วเนี่ยซีนได้อพี่น้อง
หากรัก เธอดังเช่นเม็ดทราย
ว้า
คงหวั่นใจไม่ไหว
เสียงอ่อนซ้อนเป็นบอกพี่น้อง
สายยามต้องสายลม
สมมติแต่เมียมันห่วงกระดอกกระเดียนนั่นแหละ
แต่เพียงแผ่วก็ปลิวลิ้วลม ผสม คลื่นที่สาดซัดมา
เป็นนี่อย่าง
พอมองลงไป
ก็เอาให้มันตลอดเพลงกันเนาะ
ลมเจ้าเอ๋ยนิจา พาซึมเศร้าเหงาใจ แต่เพียง เจ้าเลยพัดไกล
กระบิบตูดไว้
ใจ ฉันก็ลอยลับไป หากเธอ ยัง คงรักมัน ไม่แปรปรวนแม้วัน ที่พันผ่า ด้วยแรงลมพาพัดนั้นไม่อาจ แยกรักเราจากกัน นิรันดร์
มวนบ่พี่น้อง
จบเพลงจนได้เกือบตายทุกนี่
เครื่องเพลงว่ามันองค์ลงพี่น้อง จังได๋ซ้ายเม็ดบักใหญ่แล้วสาดมาเอาเลย หากรักว่าซั่นโอ้เสียงมันคลื่นทะเลแหมเพีย
เฮ้ย
เห็นบอกว่าหั่นน่ะออกซีนพร้อมเด้ ตกคือเสียงมวนแท้ล่ะสร้างน้อยหอยสัง
ก็ตั้งแต่ออกมาแม่ก็บอกว่าผมคาบไม้ไว้นะแม่
<laughs>
คาบบ่มโบ้ ออกมาจังไหนก็ไม่รู้
โอ้ ยจังใดจังค่อยกล้าออกมาเนาะ
ยังว่า ตัวก็มักง่ายได้บ่เนี่ยแม่บอกว่า
ติ
ครับ
แม่ตัวเด้ซั่นบักไงบ่
เท่านี้
<laughs> เอา
เอ้า
เป็นนางโมลาได้บ่
โมลาก็ได้
เป็นอันเอียงก็พระสังได้บ่
ภาษาอังกฤษได้
ได้
ครับแต่ว่าหอยบ่มีเข่าได้ป่ะเนี่ย หอยมีแต่น้อยๆแหมหอยใหญ่ๆไม่มี
<laughs> เดี๋ยวหาหอยใหญ่ให้เขาเด้อ
ถ้าเป็นภาษาต้องหาหอยให้ก่อนแบบนี้
เอาแบบแมนๆเด้อ
อ่ะแมนๆก็ได้
พระเอกหนัง
<laughs> หยุดนะไอ้ผู้ร้าย
หยุดนะไอ้โจรใจชาม
หยุดนะ ไอ้โจรใจชาม
นะ
เอาก็ว่า ห้ามพูดชามผมก็ว่าชามหมด พาว่าซ้ำก็ว่าซ้ำตัวเนาะ
หยุดนะไอ้โจรใจสาม
หยุดนะเจ้าโจรใจซ้ำ
อ๋อ มันแม่นพ่อหรอบ่นี่อกสามศอกดู
แม่นเท่านี้ละ
กะให้มันส่งดูดันได้ไหมเนาะ
หยุดนะ ยังก็
ไอ้โจรใจสาม
โจรใจสาม
<laughs> จิกกล่องยางคัก พี่น้อง <laughs> จิกกล่องยางคักเอา
เอา
ไปกันต่อ
อย่ามันจะแจ้งก่อน
เดี๋ยวพี่น้องได้พระเอกมิวสิกกับนางเอกมิวสิกแล้วมื่อนี่
ครับ
เขามีความสามารถแสดงได้ทุกอย่างเพลงใดมาเป็นได้เบิด บัดนี้พระเอกมิวสิกเด้อบัดนี้มันจิตแสดงจังไดวะ <laughs> เอ้ามาเลย
เรียน กราบเรียนเชิญพระคุณเจ้าเอ้ย
บ่แมนฟังพ่อลุงสงตา
ฟังพ่อลุงสงต่อนะครับเชิญพ่อลุงสงครับ
เชิญพ่อลุงมานี่เฮาได้ แม่ป้าไปจ้างอันพระเอกมิวสิกแล้ว
มาอีกรอบแล้วครับ นี้มาฟังเพลง เก่าๆกันหน่อยนะครับ เพื่อเข้าสู่บรรยากาศของพ่อลุงแม่ป้า อย่าดูหมิ่น ชาวนาเหมือนดังตาสี เอาพื้นนาเป็นที่ พำนักพักพิงร่างกาย ชีวิตเอ่ยไม่เคยสบายฝ่าเปลวแดดแผดร้อนแทบตายไล่ควายไถนาป่าดอน เหงื่อรินหยด ลังลงรถแผ่นดินไทย จนผิวพรรณเกรียมไหม แดดเผามิได้อุทธร เพิงพากายมีควายเคียงนอนกลิ่นโคลนสาบควายเคล้าโคลนอ่อนยามนอนหลับแล้วใฝ่ฝัน ชีวิตคนนั้นมีราคาต่างกันแต่ชีวิตชาวนาบูชากลิ่นโคลนสาบควาย
พ่อลุงร้องเพลงมวนนะเจ้าเนาะ
ก็ร้องเพลงก็ต้อง ให้มันม่วน
เหรอ
ถ้ามันไม่ม่วนมันจะเจ็บ
บัดแม่ป้าร้องยามใดคือบ่ถือขี้จักเที่ย โอ้ย คันเว้าแล้วมันถือขี้โลด
แม่ป้าร้องไม่ม่วน อย่าดูถูกชาวนาเห็นว่าอับเฉา มือถือเคี้ยวชันเข่า เกี่ยวข้าวเลี้ยงเราผ่านมา ชีวิตคนนั้นมีราคา ต่างกันแต่ชีวิตชาวนาบูชากลิ่นโคลนสาบควาย แม่ป้าได้กินอะไรตุ่ๆป่ะ
ฮะ
ได้กินอะไรตุ่ๆไหม
อ่ะ โอ้
มิวสิกตด
พระเอกมิวสิกก็ตด
เพื่อความคลึกครื้นหนึ่งของตด
ช่วงนี้ขอ
ไล่ตดนะ
อนุญาตนะคะฟังอสรอรักนะคะ
เชอะ เชอะ
อ้าว cover ของเพิ่น
พี่เป็นอสอเฝ้ารอราน้องคงไม่อยากเห็นใจ เงินเดือนก็น้อยไม่ปลอดภัยน้องกลัวเป็นไม้นอนหนาว ไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีดาวสาวใดแก่คิดเมตตา พี่คอยปกป้องอย่างอาถรรพ์คุ้มครองหมู่บ้านท้องถิ่น หน้าที่ต่ำต้อยได้เพียงดิน ยุพินอย่าเพิ่งนินทา ได้แต่มองจ้องดอกฟ้าวาสนาไม่มี น้องเป็นแฟนนายร้อยนั่งรถจิ๊บน้อยสมกันแล้วนี่อสอคนจนคนอย่างพี่นั่งรถ BMC 10 ล้อหน้าอายคงไม่สบายไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนตามต้อยได้ศึกษาน้ำตาต้องเช็ดหัวเขา กอดปืนตระเวนทั่วป่าเขาทุกคนใครเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงาเศร้าลำเค็ญเห็นใจพี่นิดคนดี
โอ้เป็นตาเห็นใจเนาะคุณลุงเนาะ อันเห็นใจพระเอกมิวสิกอยู่ทั้งหลัง
มิวสิกครับ
ค่าโตแพง
เขาเป็นนายแบบสร้างความบันเทิงให้เรามีความ น้องเป็นแฟนนายร้อย นั่งรถจิ๊บน้อย สมกันแล้วนี่ อสจนจน คนอย่างพี่นั่งรถ BMC 10 ล้อน่าอาย คงไม่สบาย ไม่สมคุณนายเนื้อเย็น พี่คนต่ำต้อยด้อยศึกษา น้ำตาต้องเช็ดหัวเข่า แบกปืนตระเวนทั่วป่าเขา ทุกคนใครเล่ามองเห็น โดดเดี่ยวเปลี่ยวเหงา เศร้าลำเค็ญ เห็นใจพี่นิดคนดี อ่ะ แม่ป้าเว้าต่อ เดี๋ยวไป control กัน
โอ้ ขอบคุณพ่อลุงสงหลายๆ เนาะค่ะเนาะ โอ้ ม่วนคักพี่น้อง สุดยอด สุดยอดนะคะ ผ่านไปสำหรับ อส รอรักนะคะ พระเอกมิวสิกของเฮาก็คือช้างน้อยหอยสังข์ เอ้า
ขอยาดมและยาหม่องด้วยครับ
เอาน้ำไปกันมา
ขอน้ำแน่ เมิดยวกแล้ว
เอาเดี๋ยวไปให้น้ำช้างน้อยหอยสังข์ก่อน สอบอันทั้งหอบทั้งเซาพี่น้อง เบิ่งฟังเสียงพุ้นน่ะ ว่ามันนั่น นั่นเอาโลด เสียงหันใจ
ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
เลย ไปกินน้ำ ไปกินน้ำพุ้น
ขึ้นแล้วครับ น้ำเย็นๆ ขึ้นแล้ว ตอนนี้ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับ
แม่นบ่
ความดัน
ขึ้นยัง ความดันขึ้นเนี่ย
โอ้ย มันสิเป็นเรือที่หอบ <laughs> อยู่ ฟังเบิ่งเด้อพี่น้อง
เป็นตาลิตนเนาะ เอาจนว่าความดันขึ้นพี่น้อง เออ